สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานครับสำหรับ เพจ คนบ้านแพง FC สาวน้อย วันนี้เรามาอยู่ที่หน้างาน นะครับ ตลาดนัดเรือบิน มันดูบรรยากาศสดๆครับ สถานที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ นี่ครับลานกว้างใหญ่มหาศาลครับพี่น้องครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่ม ติดตั้ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแสงสี สังกะสี หรือรั้วนะครับ ที่จะทำการ แสดงคืนนี้ นะครับ เป็นลานปูนกว้างใหญ่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบริเวณหน้างานกันครับว่า วันนี้สถานที่จะเป็นแบบไหน นะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็นี่ครับ จะอยู่ บริเวณใกล้เคียงกับ วัดบางโฉลงครับ หน้างานก็ติดตั้งแบบนี้แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็มีโอกาสดีๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเวลา แล้วก็มีการ ประจวบเหมาะกันพอดี ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ นะครับ ให้ FC พ่อแม่พี่น้อง คนบ้านแพง FC สาวน้อย นะครับ ได้มาเห็นบรรยากาศกันสดๆ ตอนนี้อาจจะร้อนนิดนึงครับ เพราะว่าเพิ่งจะ4 โมงเย็น นี่ครับลานกว้างใหญ่มหาศาล บริเวณในงานก็จะมีการติดตั้งสังกะสีหรือรั้ว นะครับ ลานดีมากครับ เป็นลานปูนอย่างดี FC หลายๆคนก็มาแล้วครับ นี่ครับแผงมิก ที่ ปราบนาจควบคุมดูแลนะครับ ในเรื่องของ LED นี่ครับ บรรยากาศสดๆ บรรยากาศสดๆครับ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พออาทิตย์สวัสดีครับ นี่ครับ เนี่ยพออาทิตย์ครับพอพญาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าครับ บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศก็สุดยอดครับ สวยงาม ปลอดฝนแน่ๆ บรรยากาศสดๆครับบรรยากาศสดๆบรรยากาศดี FC บางคนก็มาแล้ว แม่จุคนได้เป็นหมื่นครับวันนี้ นะครับขึ้นอยู่กับว่า FC พ่อแม่พี่น้อง จะมา มากน้อยแค่ไหนมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจบอสโจอุ๋งอิงนะครับพระเอกนางเอก อีกหลายคนเลยทีเดียว ชมบรรยากาศกันสดๆเลยครับ ก็บอกกันอีกทีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดนัดเรือบิน บางปลาครับบางปลา อยู่ที่เขตบางปลานะครับสมุทรปราการ นะครับอยู่ไม่ไกลมากครับถ้าใครอยู่แถวบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ ก็จะ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ สวัสดีค่ะ นี่กันน้องๆครับ
แล้วก็เปิดคลิปใหม่
เดี๋ยวเราจะไป ด้านหลังเวทีกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาเจอใครบ้าง ครับ แม่สุภาพกำลังเดินไปไหน ขออนุญาตบอสนะครับขออนุญาตผู้บริหาร วันนี้เราจะมาเดินตามหา แม่สุภาพ กับป๋าอำนาจ สวัสดี
คุณแม่ไปห้องน้ำครับ
นู่นคุณแม่เดินไปนู่นลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โฉมใหม่
อยู่ใกล้เหรอวันนี้ใกล้เหรอ
เนี่ยบ้านผมอยู่ฝั่งแค่นี้เอง
อ๋อเหรอ
อยู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ย
อ่า
พี่กุ้งสวัสดีครับ สบายดี ต้องสบายดีอ้วนท้วนสมบูรณ์
ใจ
โอ้ยต้องสบายได้แล้ว อันนี้ขอปิดปากไว้ก่อน
อันนี้เขาปิดใจ อ๋อ
ขอปิดปากไว้ก่อนพูดไม่ได้
ถ่ายคลิปอยู่
แล้วป่าไปไหนแล้วครับ
บางใส่ไปรับเจ๊ลำพันธ์มั่งเจ๊ลำพันธ์มาเนี่ย
อ้าว แต่บ่ได้ขับรถมาเองบ่
ขับมาเองอ่ะแหละ
อ๋อถึงไหนแล้วนะ
ชะเง้อทางอ่ะแหละเมียจะมา
โอ้ยเข้ามาเส้นนี้ง่าย
ใช่
วัดบางฉลงนี่มันเข้าได้
เขาบอกกันแล้วเห็นเขาไป ดักทาง
สองทางสามทางอะนะ
ไปดักทางเมียเลยเห็นชะเง้อ
เรา ขับรถอะไร
ข้าผู้
นาสวัสดีครับ นี่ครับน้าลอยครับน้าลอย
ช่วยเลย
ไปยังนะก็ไปดักทางเมีย
ฮะ โชคเขาเว้น โชคเขาเว้นเด็กเลยบอได้มา
ไปดักทางเมีย
ไปนั่น
เจลำพันธ์พาลูกมาแข่งอันอะไร
เต้
เต้นที่
นอยู่มอลังสิต
ใช่เขาก็จะเลยมาหากันที่นี่
ได้ไป ไปหาเขาไปหาเนี่ย
เอา เราคือมาเรายังไปหาเจ้าอยู่
ไผ
แม่
พูดแล้วย่างไปพุ่นน่ะ
อาใส่นักไปยืนอยู่นี่จ้ะ
เห็นแล้วใส่สุด
เอาว่าสิไปกับยายลุงเนาะโอ้ดิไปนั่ง
อ๋อเราบอก
โอ้ เราบ้านที่ยังเราถามหาเจ้า
ไปขายของเนาะ
มาหอดตั้งแต่จักโมงนี่ครับ
เมื่อกี้นี่พ่อ
รถโอ้
แกขับนี่เขาก็มาหอดแต่มูหนามันหอดแต่เช้าแล้ว
จัดของ
ส่วนโชว์มาโชว์บ่ยอมมา
ทำไมไม่แข็งไรจับออก
เพราะมาคราวหนึ่งมันต้องไปเฮ็ดงานเลย
อืม
พอตะกี้คันมาเล่นอยู่แถวนี้ผมมาคราวหนึ่ง 3-4 ทุ่มผมก็ไปเฮ็ดงานต่อ
บอกมาข้าวนี่แหละ กลับไปทำงานที่เรา
กลับไปส่งเพิ่นคือเอาแล้วก็สิกลับมาอีกเทื่อนึงสอดแจ้งคันสอดแจ้งก็สอดแจ้ง
มา
ก็สอดแบบประมาณตี 2
ตี 2ก็เต็มที่เลยนะ อ่ะสวัสดีครับ
แม่ไม่มีM100เหรอ
นี่ข้างล่าง
นี่ครับหลังห่านอีหลีครับหลังห่านอีหลีมานี่ เข้ามาหลังห่าน หอฟันมาหลังห่านนี่ครับ น้องๆ สุดยอดเลย
ครอบครัว
นี่ครับ
คุณใหม่
คุณแม่สุภาพยังสวย ไปของแส
มัดมือมัดเย็นผมมีหอน้ำแข็งกิน
เขาเมียผ้าเขา
ไปซื้อสองถุง ลงเสียได้บ่เกิน2 นาที
มันฮ้อนอากาศมันฮ้อนในยามเว้น
นี่แหละครับเบื้องหลัง ของหมอลำ อีหลีครับสู้ชีวิตจริงๆทั้งหมดเป็นคอสตูมใหญ่มากนะครับใช้รถหลายคัน เนี่ยใกล้สนามบินใกล้ไม่ใกล้ดูเอาครับ ดูเอาครับพี่น้องครับเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลง นะครับใกล้สนามบินสุวรรณภูมินี่แหละครับ ใกล้กันแน่ๆ FC พ่อแม่พี่น้องใครอยากจะมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาได้เลยครับที่ตลาดนัดเรือบิน บางปลา นะครับ
เห็นมีตลาด
สมุทรปราการ ตลาดนัดเรือบินนะครับตลาดนัดเรือบิน มาเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ